นี่รูปวาดที่ตลาดน้ำอัมพวา มีอะไรบ้าง นี่อะไรคะ โอ้ยที่ใส่ชากาแฟ อืม กล่องสวยจังเลย นี่การ์ดเหรอคะ อ๋อ น้ำเขาต้องใช้น้ำขวดแก้วนะ เพราะว่าตอนนี้อะไรรู้ไหม พลาสติกเขาไม่ค่อยใช้บอกว่าจะมี เขาเรียกว่าอะไรพลาสติกอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ นาโนพลาสติกอะชอบเข้าไปอยู่ในเซลล์ของร่างกาย เลยให้ไปใช้เป็น ขวดแก้วแทน นี่หลอดแก้ว นี่อะไรอ๋อ ไวไฟ อืม <laughs> ที่นั่งเล็กเหลือเกิน เขาบอกว่าหมอนที่นี่จะนอนแล้วหลับสนิทหลับสบายวันนี้เดี๋ยวเรามาทดลอง โปรแกรมเขาดูนะคะ วันนี้เราก็พักกันที่ อัมพวาน่านอนนะคะ น่านอนแค่ไหนดูสิ ดูเตียงน่านอนไหม <laughs> ดูห้องน้ำก่อนดีกว่า ประตูก็เป็นอย่างนี้ <laughs> ใส่กร ใส่กรยังไง วันนี้เรามาเที่ยวอัมพวาค่ะ ตลาดอัมพวายังไม่เห็น นอนที่โรงแรมเนี้ย โรงแรมอัมพวาน่านอน หน้าโรงแรมก็มีเซเว่น อยากได้อะไรก็มาซื้อ ลืมอะไรก็ลงมาซื้อ สบายมาก นี่จะเดินไปตลาดกัน ตลาดอยู่ตรงไหนเนาะ ตลาดอยู่ตรงเนี้ย นี่ริมน้ำแม่กลองนะคะ นี่ตลาดอัมพวา ไม่ได้เดินไปทางนู้นคนเยอะ นี่แถวๆนี้ นี่เขา งาน กะลาคนสนใจเยอะเลย เที่ยวอัมพวากินทุเรียน กินลูกชิ้น <laughs> กินกุ้งกัน มีคนซื้อกุ้งมาให้กิน สองร้อยบาทได้ให้กี่ตัวห้าตัว เออ เดี๋ยวไปหากัน ดูวิว ห้องอาหารสิ อยู่บนฟ้านี่เลย มีไหมคะ
แกงแบบกระดูกหมูอะ
เราพักที่โรงแรมนี้นะคะ มองออกไปจะเห็น ตลาดอัมพวาอยู่ตรงนู้นนะ ไม่ได้ไปเดินกับเขา ที่ข้ามสะพานข้ามอะไร ดูฟ้าสิเลยไม่กล้าไป นี่ โอ้พระอาทิตย์สวยจังเลย บายบายพรุ่งนี้พบกันใหม่นะ
Is the responsibility of how choice is perceived.
นี่เรียก แกงระแวงนะคะ ไม่รู้มันเป็นยังไงนะแกงระแวง ลองชิมดู
And I think that one big thing that we can do here, me and all the girls, including everyone here in the hall,
ว่ารสชาติมันเป็น ยังไง อุ้ย
is being the person who all of the people in our lives look up to.
อืม
Because I always believe that no matter who you are and no matter how old you are, no matter what type
มีเครื่องเทศ ฉุนๆ วันนี้เช้าเราจะตักบาตรกันนะคะ นี่เอาให้การ์ดตักบาตรมาด้วย นี่
น่ารักมากเลย
น่ารัก คืน
หน้าโรงแรม
จ้ะ คืนนี้ก็ ราตรีสวัสดิ์นะคะ มีกับข้าวอะไรบ้าง ผัดถั่ว ขนม หยิบหยิบไปได้เลยเหรอคะ ค่ะ ใส่บาตรกันยามเช้า นี่ นี่อัมพวาน่านอน น่านอนไหมดูไอ้ตัวนี้สิ มันนอนเลย <laughs> น่านอนหรือไม่น่านอนก็ดูไอ้ตัวนี้ <laughs> นี่นักปั่นบันลือโลกของเรา กำลังจะไปแล้ว
สู้นะคะ
นักปั่นของเรา พร้อมยัง เอานอนเถอะไม่ว่าอะไร นอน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  กำลังกายยามเช้า อรุณสวัสดิ์นะคะทุกท่าน เช้านี้ตักบาตร แจ่มใส
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็อยู่ที่อัมพวาน่านอนกันนะคะ เช้าวันนี้เนี่ยเมื่อคืนนี้ก็ได้ฟัง ธรรมะในในโครงการง่ายแต่ลึกง่ายแต่ลึกของพระอาจารย์นครินทร์ท่านเล่าเรื่องพระสารีบุตรเรื่องหนึ่งไม่เคยฟังมาก่อนค่ะ
อืม
เล่าว่า มีเปเรสเนาะเปเรสหมายถึงเปรตนะคะ
เปเลส
เปเรส ตนหนึ่งเนี่ยก็มาหาพระสารีบุตรที่ท่าทางน่าสงสาร พร้อมโซไม่มีผ้าผ่อน ก็ไม่มีข้าวไม่มีอาหารนะ
อืม
ไม่มีน้ำบอกว่ามาขอให้พระสารีบุตรช่วยอุทิศบุญให้หน่อยพระสารีบุตรก็ด้วยความเมตตาก็ตกลง
อืม
พอวันรุ่งขึ้นพระสารีบุตรท่านก็ อุทิศบุญนะอุทิศบุญด้วยข้าวหนึ่งคำ
อืม
น้ำหนึ่งถ้วยแล้วก็ผ้า หนึ่งฝ่ามือ
อุทิศยังไงอะนึกเอาเหรอ
คงจะนึกเอาไหมคะนึกเอา นึกเอาแล้วก็ อุทิศให้เปรตตนนี้นะ
อืม
ก็อุทิศเสร็จก็ลืมไปเลยมีวันหนึ่ง
อืม
ก็มีแสงสว่างพุ่งออกมา มีเทพธิดาองค์หนึ่ง
อืม อืม
มาปรากฏขึ้น
อืม
สารีบุตรก็อยากจะรู้ว่า เทพธิดาองค์นี้ทำบุญอะไรมาจึงถามว่าเทพธิดาองค์นี้ทำบุญอะไรมาจึงมีแสงสว่าง มีสมบัติมากมายถึงเพียงนี้
อืม อืม
เทพธิดาองค์นี้บอกว่าเราคือเปรตที่ท่านอุทิศบุญให้ยังไงล่ะ
อืม
บัดนี้เนี่ยเรามีอาหารมากมาย
อืม
มีเสื้อผ้าให้เลือกมากมาย
อืม
หลายชุดมากมายยิ่งนักมีสระโบกขรณี
อืม อืม
สระโบกขรณีมีดอกบัวสวยงาม
อื ม
มีบ้านมีวิมานอยู่ด้วยบุญที่พระสารีบุตรอุทิศให้
อืม
วันนี้จึงมาขอบคุณพระสารีบุตรนะคะ
อืม
และเราปลื้มใจนะคะว่าพระสารีบุตรนั้นทำบุญเพียงข้าวหนึ่งคำน้ำหนึ่งแก้วผ้าหนึ่งฝ่ามือให้อุทิศบุญให้
อืม
กับ
อืม
เปรตตนนี้
อืม
ก็ได้บุญมากมายถ้าเราทำบุญ กับพระมากกว่านี้นะ ให้เราปลื้มใจว่าเราจะต้องมีสมบัติในวิมานมากมายนะคะ
อืม
หลวงพ่อบอกว่าหลวงพ่อธรรมชโยท่านบอกว่า ถ้าเกิดว่าเราเห็นบุญในวิมานแล้วก็ เราจะทำบุญยังไม่หยุดไม่หย่อนกันทีเดียว
อืม
ทั้งบุญทานบุญศีลบุญภาวนากันเลยนะคะ
อืม
ขอให้เราตั้งใจทำบุญกันนะคะ
อืมเมื่อเช้าเรา
บุญจะได้คุ้มครองกัน
เมื่อเช้าเราก็ตักบาตรไปตั้งหลายรูปนะเราอุทิศบุญให้กับเทวดาแถวนี้เทวดาแถวนี้สงสัยวิมานปิ้งปังกันหมดเลยนะ
อุทิศบุญให้กับเทวดาด้วยคู่กรรมคู่เวรด้วยนะ
จ้ะสาธุบายบาย
ขอให้สุขภาพแข็งแรงพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นภัยมีความสุขกายสุขใจกันทุกท่านนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะสาธุค่ะ
สาธุค่ะ
ทานข้าวเช้ากันนะคะ เช้าเช้าจะกินที่บนชั้น บนนี่ ค่ะสวยงาม ดูลายอาหารค่ะ ตรงโน้นเป็น กาแฟ เป็นนี่สลัด ตรงโน้นเป็นข้าวข้าวต้มข้าวผัด